Honda N-Box 2025 เป็นรถ Kei Car รุ่นใหม่จาก Honda ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้อย่างดีเยี่ยมรถคันนี้มีขนาดตัวถังที่เล็กแต่ให้พื้นที่ภายในที่กว้างมากทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายระหว่างการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่รถติดหรือการใช้งานในชีวิตประจำวันก็สามารถทำได้อย่างคล่องตัว Honda N-Box 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ปรับปรุงใหม่ดูทันสมัยและเรียบง่ายไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ความสว่างที่ดีขึ้นพร้อมลุคที่ดูแตกต่างจากรุ่นก่อนกระจังหน้าและกันชนหน้าถูกปรับให้ดูสปอร์ตมากขึ้นทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวอีกทั้งยังมีตัวเลือกสี2โทนที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถเลือกสไตล์ได้ตามความชอบภายในห้องโดยสารของ Honda N-Box 2025 คือสิ่งที่หลายคนประทับใจมากที่สุดเพราะให้พื้นที่การใช้งานที่เหลือเชื่อเบาะนั่งสามารถปรับพับได้หลายรูปแบบเพื่อรองรับการขนของและให้ความสะดวกสบายระหว่างการเดินทางวัสดุภายในใช้งานดีดูทนทานและให้ความรู้สึกที่มีคุณภาพแดชบอร์ดถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดเหมาะสมรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทำให้การใช้งานฟีเจอร์ต่างๆเป็นเรื่องง่ายเทคโนโลยีภายในรถก็ไม่น้อยหน้าใคร Honda ติดตั้งระบบที่ช่วยให้ผู้ขับมีความปลอดภัยมากขึ้นมีระบบช่วยถอยจอดกล้องมองรอบคันระบบช่วยเตือนจุดอับสายตาและฟีเจอร์อื่นๆที่ทำให้ผู้ใช้รู้สึกมั่นใจขณะขับขี่สำหรับระบบขับเคลื่อน Honda N-Box 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่เน้นความประหยัดน้ำมันแต่ให้สมรรถนะเพียงพอในการใช้งานแต่ละวันการเร่งแรงอาจไม่ได้เร้าใจมากนักแต่การขับในเมืองถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมพวงมาลัยเบาและง่ายต่อการควบคุมทำให้หมุนรถหรือเข้าซอยแคบได้โดยไม่มีปัญหาระบบการสะเทือนถูกปรับให้ความนุ่มนวลที่ดีขึ้นขับแล้วไม่สะเทือนมากเหมาะสำหรับถนนในเมืองที่มีหลุมบ่อเกิดขึ้นบ่อยเรื่องการประหยัดน้ำมันถือว่าเป็นจุดขายสำคัญของรถรุ่นนี้เพราะสามารถทำตัวเลขความประหยัดได้ดีมากทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวผู้ใช้หลายคนก็เลือกรถประเภทนี้เพราะค่าบำรุงรักษาไม่สูงและชิ้นส่วนต่างๆหาง่าย Honda N-Box 2025 เป็นรถที่เน้นความใช้งานในครอบครัวขนาดเล็กหรือคนที่อาศัยในเมืองที่ต้องการรถที่เคลื่อนที่สะดวกจอดง่ายและใช้ค่าใช้จ่ายไม่มากนักผู้สูงอายุก็ใช้งานได้ง่ายเพราะพื้นรถเตี้ยเข้าออกสะดวกประตูเลื่อนไฟฟ้าก็เพิ่มความสะดวกสำหรับผู้โดยสารเด็กและผู้สูงวัยเช่นกันสิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นกว่าคู่แข่งคือความคุ้มค่าที่ได้รับทั้งฟีเจอร์ที่ให้มามากมายระบบความปลอดภัยครบการใช้งานที่ตอบโจทย์หลายสถานการณ์และราคาที่เอื้อมถึงได้ Honda N-Box 2025 จึงเป็นรถที่สามารถใช้ได้ทั้งสำหรับคนโสดครอบครัวเล็กและคนที่อยากได้รถไว้ขับไปทำงานทุกวันถ้ามองหารถที่ไม่ใหญ่เกินไปแต่ให้ความสบายเต็มที่นี่คือตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างแน่นอนสำหรับใครที่ชื่นชอบรถ Kei Car สไตล์ญี่ปุ่นต้องบอกเลยว่า Honda N-Box 2025 เป็นรถที่ให้ความคุ้มค่าเกินราคาทั้งคุณภาพการประกอบความทนทานและเทคโนโลยีที่ใส่มาให้พร้อมใช้งานการขับขี่ในเมืองรู้สึกสนุกและคล่องตัวมากและยังประหยัดน้ำมันดีเหมาะมากสำหรับคนที่ใช้รถทุกวันสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวรถรุ่นใหม่แบบนี้และอยากดูเนื้อหาอื่นๆที่เกี่ยวกับรถยนต์อีกมากมายอย่าลืมว่าคุณสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ง่ายๆเพียงแค่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากช่องแห่งนี้และขอฝาก Honda N-Box 2025 ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะทำให้การใช้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นทั้งในเรื่องการเดินทางและค่าใช้จ่ายต่างๆรถคันนี้จึงเป็นคำตอบที่ดีเหมาะกรุณากดติดตามช่อง Ahsan's Garage ด้วยนะครับ